วิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์ในรถยนต์แบบเบื้องต้นนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันและก่อนเดินทางไกลเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาอย่างแรกเลยให้ดูที่น้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกเนี่ยควรอยู่เหนือขีดมิลและไม่ต่ำกว่าขีด max และควรให้น้ำยาไม่เปลี่ยนสีเป็นสีใสๆแบบนี้นะครับอันนี้คือน้ำมันเบรกที่ดีต่อมาหน้าฝนแบบนี้ที่ฉีดน้ำฝนควรเติมน้ำให้เต็มอยู่เสมอนะครับเพื่อพร้อมใช้งานน้ำเนี่ยที่เติมสามารถเติมเป็นน้ำเปล่าได้หรือว่าผสมน้ำยาล้างกระจกหรือแชมพูเด็กอ่อนๆผสมจากข้างนอกในขวดแล้วเทเข้าไปก็ได้นะครับและต่อไปนะครับก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาดึงออกมานะครับเราควรดึงมาแบบนี้แล้วก็ดูระดับนะครับว่าสูงกว่าขีดมิลและไม่ต่ำกว่าขีดนะคือขีดนี้นะครับอย่างอันนี้คือพอดีนะขีด max พอดีคือใช้ได้เลยและก่อนเช็คทุกครั้งควรจอดรถในที่ราบและจอดรถทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนที่จะดึงนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ยให้ระดับมันได้คงที่ก่อนนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นที่พักหม้อน้ำนะครับน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยอย่าเกินขีด max และไม่ต่ำกว่าขีดมิลอย่างอันนี้อยู่ที่ขีด max พอดีเลยถือว่าได้มาตรฐานมากต่อไปนะครับแบตเตอรี่สำคัญมากแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นตัวสตาร์ทรถนะครับปกติแล้วแบตเตอรี่ไม่เพียงพอระบบกระจกไฟฟ้าไม่ทำงานวิทยุไม่ทำงานแอร์ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับนี่เลยเราควรเอาเหรียญเนี่ยครับไขดูได้นะครับเพื่อที่จะดูระดับน้ำกลั่นนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจขับรถเข้าศูนย์บริการที่ Honda ทั่วประเทศก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นการดูแลรักษาเครื่องยนต์แบบเบื้องต้นนะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยแนะนำนะครับให้ขับรถเข้าไปที่ AT Honda ทั้งสี่สาขาเข้าไปสอบถามที่ฝ่ายบริการที่ช่างผู้ชำนาญการได้เลยนะครับ